ย
ห้องไหนเปลี่ยน
คนน่ารักอะ
แป๊บนึงนะพี่มาดูคนเขา test clan กันอยู่
คนคุยเก่ากูเปลี่ยน
ไหน
นี่เนี่ย
ใช่หรอ
เออคนคุยเก่ากู ตุ๊ดตุ๊ด
ทำไม
นี่ก็คนคุยเก่ากู
ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงเลิกคุยกับมึงวะ
กูเลิกคุย
มึง
ก็เป็น
กับเขา
มันหม้อ
นี่ก็คนคุยเก่ากู
ก็เป็น ก็เป็นคนเก่าไปแล้วไง
มึงมันหม้อไงวาน
ของเก่าครับ
<laughs> เฮ้ยพูดถูกอ่ะถูกใจว่ะ
ไม่อยากถือ เฮ้ยได้เงินคืนด้วยอาชีอ่ะได้มา40 บาทแล้วเล่นนี้ดีกว่าว่ะ เย็นนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเล่นอย่างเดียวเลย
40 บาทดีใจขนาด
ดีใจขนาด
มันเป็นเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย เย็ด
เปลี่ยนดิเฮ้ย
มึงอะเปิดเพลง
แม่
ขอแรปหน่อย
เหี้ยอะไร โอ้ย
ครับ
พ่อมึงไอ้เหี้ย YouTube มึงอกหักเหรอ
อือฮึ โอ้โหเล่นปืนระเบิดเย็ดใหม่ คุย ตายซะอีเวน
เอาแล้วทำไมเพลงวันมีเปิดไม่ได้วะ
มึงลาบไง
มันมีลิขสิทธิ์เหรอ
เฮ้ย
เปิดได้ทุกเพลงครับ
ไอ้ปืนระเบิดนี่มัน
มึงดูใหม่
เขาซื้อเขาเติมเอาใช่ปะ
ระเบิดไหนพี่
ปืนระเบิดอะ
ลำที่อยู่ในมือไมเคิลซิกอะ
ไอ้บอมอะ
ไม่รู้อ่ะไม่ทัน
ฉันมันคนเหี้ยฉันดี
ไอ้วานกูเปิดเพลงวันนี้ไม่ได้รวมเพลงวันมิวอ่ะ
ยามค่ำคืนฉันก็เป็นแสนบอย ปล่อยฉันไปฉันไม่ทิ้ง
ไอ้เพลง รวมเพลงวันมิวอ่ะ
ไอ้มันชื่ออะไรวะ
คิดถึงใจฉันบ้างไอ้คนที่มาเจอฉันก็คงไม่มิดยา
อ่าปืนเดี๋ยว HK 69อะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันยังไงวะมันไอ้นี่นะมันเขาเรียกอะไรอะ มัน เบสิกเลยนะเว้ยมันต้องมีขายอ่ะ
บอมไหนบอมสามนัดปืนอ้วนๆอ่ะนะ
ใช่ใช่
ไม่รู้มันเติม50มั้ง ซีซั่นนั้นผมตอนนั้นผมเลิกเล่นไปมั้ง
เล่นอะไรกันอ่ะเล่นอะไรกัน
PB
ไอ้มึงจะเข้ามาหาพ่อมึงเหรอใครวะ ไอ้เหี้ยมึงจะเสลอเสลอโอ้
โอ้ย PB พัด
กูถามเล่นเหี้ยอะไรสัตว์เนี่ย
ไม่ใช่มึงมันกูไม่ได้ด่ามึงครับไอ้ควาย
เล่นแม่ม
เหี้ยเนี่ย
ตายซะอีเวน
กูเปิดเพลงไม่ได้วะ
โอ้ย
ต้องเป็นจุด
<coughs> ไอ้พับไม่โง่จริง
ไม่เท่ามึงอะ โอ้โห
เอ้ย พ่อมึงนะ
คิดแต่ไม่ถึงคิด
เนี่ยเพลงวันมิวมันไม่มา
คิด
โอ้ย
เปิดแล้วมันไม่ขึ้นให้กูมันเป็นเพราะ
มึงก็
ชื่ออะไรวะ
อะไรวะ
มึงกระจอกเกินไปเปล่ามันเลยไม่เปิดให้มึงอะ
เปิดบัตรตัวอื่นดิ
ไม่ได้พี่สองบอลแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยปืนบอมมึงใช่จะเกินไปแล้วนะ เออ fuck
โอ้ยเฮียกูเล่นแล้วกูหงุดหงิดว่ะมึงอะไรวะ เนี่ยอยู่กูทีมันเปิดได้แต่วันมิวเปิดไม่ได้นะเว้ย
ปืนไม่มีเป้ายิงแล้วแปลกๆว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวกูทำให้มันเปิดได้ดู
โอ้
นะว่าแต่แบงค์พันนะพุงหมดแต่กูไม่เลยคิดก็ไม่ตายจนมาสยบกูที
โอ้ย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  ตาย
นี่ก็เอ็นเอ็นตามมาได้ทัน
ไอ้ มันยิงแม่นจังวะ เบี้ยน
หึ
มาอยู่ทีมมันแล้วให้พี่ฆ่าดิ
คือ
<laughs> อยู่ทีมมันแล้วให้พี่ฆ่า สุดยอด
แม่งมีปืนระเบิดแล้วโกงจ้าดไอ้มันเล่นแบบ เขาเรียกอะไรอะนัดเดียวอะ
พี่ก็ใช้ลูกซองดิ
ไม่ใช่มันโดนปืนพก
อ๋อ
ตายซะอีเวน
มึงลองมาหยุดกูเจนะพูดถึงแบงค์วันนะพงหมดแต่กูมีจากกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีดิ
อ้าว
มึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะ
ไอพี่เอ็นแม่มึงตายโยโย
กูก็ไม่ตายมึงจบกูที ตาตาย
<laughs> นี่ตายซะเม็ดสุดท้าย
หยุดไม่อยู่เลย
โอ้ย
ห้องมึงเต็มพี่เย็น
น่าจะอีก4 นาที เฮ้ย <laughs> เดินไหลตูดไอ้เหี้ย ฮ่าขาดตัวตายเฉยนะ
วันมิวกูมาละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเมาไอ้สัตว์
เออ
อาโทฟิสโอนเงินมาพร้อมกับฟิสอันนี้น้อยอันนี้ทิปตอนนี้หัวคอนผมชิปปี้ ไอชีส I know how to live มาใน the city จิกทิตไล the queen เงินเป็นปึกปึกกองดึก
มันยิงแล้วมันไม่ตายวะ
ดึกน้องก็มันคิดส่งของดูของดองชีนแมงของปลอม อ๋อ
ตาย
บเล่ไม่ได้ฟันบันนอ
เออ มันยิงมาจากไหนวะ
อธิบาย กูให้ตาย เนี่ยตายแล้วสมตัวจริงคือได้นั่งไอ้เชี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายได้ ชีวิตมันอ่อนระเวงไม่มีใครได้เห็นสิ่งที่กูได้เจอยามที่กูได้ลองนั้นต้องจำไว้ตั้งแต่ละบาก
เออ มันเดิน
บอยมันคุยให้ดูบอยยามมันอมคุยให้ดู
แม่งยืนยิงเฉยนะ ข้างบนเหี้ยอะไรวะน่า
สัญญาณจะเฮดฟอน
โอ้ย
เอกดำ เฟกดำ กูฝ่า
หวยเอ้ยทำไมกูเล่นเน่าจังวะ
ไฟจริงๆไม่ใช่หรอก
ตาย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 ซะ
ฉันมันนอนมึงคิดเช็คเอาไปก่อนเนาะแต่แบบที่มันไม่ยอม
จำ จะ จำไว้ว่าเราไม่ได้เล่นนาน เออ
เอ้า
เอ้ยเหี้ย เกิดบนโอ้
มึงยังไม่รู้ว่านี่กับพี่กูแย่ มึงก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นปีของกู ครับ ทีบศาสตร์มึงอาจจะดาวมึงอาจจะต้มลงไปในคืนโดนลงไปในตีนกู
พ่อมึงอ่ะ
แป๊บแป๊บแม่งจะเหนือยศดาวแล้วอ่ะ เอ้ยโอ้โหแม่นเกิน
สู้ให้ดู จับตาดู ตัวสัตว์ไม่มีตัวสลับดึงตัวสัตว์พลัม
อ๋อ ไอ้เหี้ย
โอ้ยพอเย็ดแม่เล่น ยังไก่
อื้อ
ควยเหอะ
ไอ้เหี้ยมันยิงโอ้ มันโกงมันก็โกงเกิน ปืนเหี้ยเนี่ย ตายซะ
Red team win.
เอ้าไอ้สกอร์เปียนออกแล้วเหรอ
ออกดิพี่โอ้โห
ออกทำไม
เล่นผมเล่นเน่าเลยอะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
พี่ก็น่าจะเหมือนกันแล้ววะ
แม่งโคตรแบบโอ้โห
อ้าย วางระเบิดป่ะ ไม่ถนัดว่ะ อืม
เอเมียมึงปลอมกูไม่ล้างเอ
วันนี้ไม่เข้าดาวเราไปเปลี่ยน
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ต้องดูก่อนดึกๆอะต้องดูอะ
ไอ้เหี้ย ปืนดีๆเขามีใช้ตั้งเยอะ เออ พอดีพี่สับไปเซียนอ่ะน้อง โอ้ยสับไม่ทัน สับมือสดยากกว่าใช้มาโครว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> แม่งอยู่ตอนหน้า นี่ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยข้างหลังมีก็ไม่บอก โอ้ย โดนล้านอีกแล้ว เอ้ย <laughs> สกอร์หนึ่ง ก็เปลี่ยน
ว่าไงพี่
อ๋อนึกว่าหายไปไหน เป็นไร
เออไอเพื่อนมันเล่นเลย
เปิดคอมทิ้งไว้แล้ววะ
ลงล่างเลย
โอ้ยเหี้ยซับไม่ออก โอ้ย มือล้วนไปหมด โอ้ยเหี้ย สกอร์หนึ่งเฉยเลย อืม
ตาหล่อเนี่ยเงียบไปแล้วสาว สารเรียบไปแล้ว ตาหล่อเนี่ยเงียบไปแล้วสาวสารเรียบไปแล้ว บาดเจ็บ สาวสาว
โอ้ย
โอ้ย
กูยังเป็นกูคนเดิมอาจจะเชื่อเป็นคนเดิมในวันที่มึงเจอ
<laughs> แม่งยัดสองเลย อือหือ ข้างก็มาหลังก็มี
เป็นการข้าพนม เออตีสี่ตีสี่
โอ้ย แม่นเกิน ตีสามตีสี่ตีห้าตีหก
อีก5 ชั่วโมง
ฮะ
จะปีใหม่
5 ชั่วโมง
บิสุบอกไปแล้วว่าจะกันนาโดน
ชาวของกูสารเรียไปแล้ว
สวัส สวัสดี สวัสดีปีเก่าครับทุกคน
น้องลงน้ำเงียบไปแล้ว บรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วสาวของกูสันเรียบไปแล้วไปแล้ว เออ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนไอยปีเก่าครับทุก
เอา
สาวต่างถูกช้อน
คน
มาปลูกแล้วมึงระวังตัวไว้นะ
โอ้ย มันจะแตกเฮ้ย
ไอ้พระบ้านเหนือ
โอ้ย เออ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 พองตายเชี่ยววันลูกกะลีเย็ดแม่พองอ่ะหน้าเหี้ยเชี่ยวาน
หูสิแตก
เอ้ยเอ้ยวาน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  วาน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 พ่อมตายเหี้ยวาน
โอ้ย
วานวานวานพ่องตายเหี้ย
พ่อมึงอะแม่มึงอะแม่มึงอะตายยัดแม่ไอ้สัตว์โทษทีกูชื่อแอค
โอ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยเฮ้ย
ดีแท้พี่เย็นไม่ห้ามนะไอ้สัตว์กูชุด กูบอกเลย
ถ้าอยากเดี่ยว
กูอยากสุด
ถ้าอยากเดี่ยวไอ้ลูกกะลีวานกันวาน
คนหนึ่ง คนหนึ่งเล่นเกมยิงอยู่อีกคนหนึ่งไม่แหกปากเออ
เออมึงแหกปากทำเหี้ยอะไรวาน
เกินนะ
มึงไอ้ควาย
มึงอ่ะ
เฮ้ย
มึงอะ
<laughs> กูงงใจว่ะ
วานมึงอ่ะวาน เขาหมายถึงมึงอ่ะ
แต่กูอยากเย็ดเจ๊ว่ะ เอาไงดีวะ
เออเหี้ยเจโคตรน่าโดนเลย
เกินนะเกินนะ ไอ้